สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำขอบภาพสีขาวหรือสีดำเพื่อขับให้ภาพมันเด่นขึ้นอ่าเคยทำไหม มาทำให้ดูดีกว่ามันเป็นยังไงอ่าเวลาเราเรามีภาพอะไรสักภาพหนึ่งเราอยากจะขับให้ให้ให้คนตรงคนหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ตรงกลางภาพเด่นขึ้นเราก็ทำให้มันเป็นสีขาวเจิดจ้าหรือว่าสีดำ ก็ก็เด่นไปอีกแบบหนึ่งอ่าแล้วแต่ชอบเลยเอาไปทำยังไงในในใน OnePlus สอง Lite นะอ่านี่ OnePlus นะพี่อ่าเข้าไปในรูปภาพเขานี่อ่าในแกลเลอรี่เขาเนี่ยนะเลือกเอาสักรูปหนึ่งอย่างที่เราอยากจะทำ ไม่ควรเอารูปใคร เอาเอารูปไปเปเปอร์มาทำกันแล้วกันอ่ะทำแล้วมันจะมีลักษณะเป็นยังไงอ่ะเราก็ไปดู ไปในแก้ไขพี่นะอ่ะเมื่อเลือกแก้ไขแล้วเราก็ไปเลือกตรงปรับ อืมยี่ห้ออื่นมีไหม เคยเห็นผ่านตามีนะเออแต่ไปไปดูแล้วกันในเครื่องคุณมีหรือเปล่าอ่ะกดเข้าไปนะอ่าแล้วเราก็ลูดนิ้วไปทาง ขวามือเอาให้สุดเลยนะอ่าลูดไปปื๊ดนี่อ่านะโดยปัดนิ้วไปทางซ้ายนะพี่นะอ่าโอเค เมื่อสุดแล้วคุณก็จะเห็นคำว่าฟังก์ชันนี่ขอบมืดนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้อ่า ยี่ห้ออื่นก็รู้สึกหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้ไอ้กลมๆเนี่ยนะพี่นะเสร็จแล้วมันจะมีให้พี่ลูดเนี่ยตรงนี้มันสามารถลูดไปทางขวาหรือลูดไปทางซ้ายได้นะพี่นะอ่ะลองลูดให้มันสว่างก่อนแล้วกันอ่ะลูดให้มันสว่างคุณจะสังเกตเห็นว่าขอบภาพเนี่ยเนี่ยขอบภาพเนี่ยมันสว่างส่วนตรงกลางเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนอ่าอันนี้มันจะทำให้ ขับความเด่นของภาพอ่าถ้าทำเสร็จแล้วทำไงเราก็ติ๊กถูกตรงนี้นี่ติ๊กถูกจึ๊ก อ่าแล้วเราก็กดบันทึกนี่กดจึ๊กลงไปก็จะบันทึกขึ้นมาอ่าลองย้อนกลับไป ลองทำขอบดำดูบ้างเพื่อเปรียบเทียบดูความแตกต่างอ่าเราไปที่ปรับนะจ๊ะอ่ามาแล้วเราก็ลูดไปให้สุดเหมือนเดิมแล้วเราก็ลูดนิ้วไปทางซ้ายมือเพื่อให้มันไปทางขวาเพื่อให้ขอบมันมืดนี่อย่างนี้นะอ่าโอเค แล้วเราก็ติ๊กถูกจึ๊กอ่าแล้วเราก็บันทึกปั๊บลงไปอย่างนี้นี่อ่าอันนี้เป็นขอบดำเวลาเราทำมันก็จะเด่นไปในรูปแบบหนึ่งอ่าเราอยากได้ขอบขาวมันก็จะเป็นแบบนี้เออนะมันจะเจิดจ้าเจิดจรัสอย่างเงี้ยอ่ะ ก็เป็นการทำขอบภาพให้เป็นสีขาวสีดำ มันก็ไม่ถึงกับเป็นสีขาวสีดำนะแต่ความสว่างของขาวมันมันขับให้มันเด่นกับความมืดๆของสีดำมันก็ทำให้มันเด่นๆมัน ไม่รู้มันจะเรียกว่าอะไรเขาเรียกขอบแล้วก็ขอบตามเขาก็แล้วกันเอาประมาณนี้ก็เอามาฝากกันว่าฟังก์ชันนี้มันมีใน OnePlus สอง Lite ไว้ให้เล่นนะเออก็ ก็ดีนะผมว่ามันก็ดีเอาไว้ใช้งานในบางครั้งเราก็อยากจะทำให้มันอะไรเด่นๆขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโดยบางทีมัน จะทำแต่เบลอๆก็รู้สึกมันก็มันก็เกลอแล้วเนาะหน้าชัดหลังเบลออะไรอย่างเงี้ยนะในฟังก์ชันนี้มีในเครื่องนี้มีไหมฮะหลังเบลอ มีเอาไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปต่อต่อไปค่อยทำให้กันแล้วกันค่อยๆทำไปทีละฟังก์ชันนะจ๊ะแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ